รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนเวลา 7:35 ถึง 8 โมงเช้านะคะ วันนี้ค่ะซินดี้มีภาพบรรยากาศของงาน Modern Mom Fair 2013 มาฝากคุณผู้ชม งานแฟร์ยิ่งใหญ่สำหรับคุณแม่และลูก ครบทุกความต้องการสำหรับคุณแม่ยุคใหม่ที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้จะมีอะไรมาฝากนั้นต้องติดตามชมค่ะ ส่วนสาระน่ารู้สำหรับคุณแม่ยุคใหม่ก็ยังมีครบเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ไปชมไฮไลท์ของทางรายการก่อนค่ะ
คุณสาวๆ เคยสังเกตและเคยสงสัยไหมคะว่าทำไม ครีมบำรุงตัวเดียวกันกับของเพื่อน ถึงใช้ไม่ได้ผลกับเรา
คุณหมอคะผิวของเจ้าตัวเล็กเนี่ยมีความบอบบางแค่ไหนคะแล้วเวลาเขาโดนแดดเนี่ยเขาจะทนได้แค่ไหนคะคุณหมอ
การที่อยากให้ลูกเรียนเก่งก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ไม่ควรจะติวเข้มจนเด็กเครียดนะคะ
ตะเดว จากนั้นเราก็ลงมือระบายสีกันสักหน่อย
การที่เราได้ไปเดินเล่นในงานที่จัดขึ้นมาสำหรับคุณแม่และคุณลูกโดยเฉพาะอย่างเช่น Modern Mom Fair 2013 นี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มอบความสะดวกสบายให้กับคุณแม่และคุณลูกนะคะ เพราะว่าได้รวบรวมของเล่นและก็เครื่องใช้ทั้งหมดสำหรับแม่และลูกอยู่ในที่เดียวกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ คุณพ่อและก็คุณแม่ควรที่จะทำการบ้านกันนิดนึง ศึกษาข้อมูลกันดีๆนะคะ ว่างานนี้จัดที่ไหนจัดเมื่อไหร่อยู่ในที่ที่เราเดินทางได้สะดวกหรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ เราต้องการที่จะไปเลือกซื้อสินค้าสำหรับคุณแม่และลูกที่จำเป็นในงานนั้นอะไรบ้างค่ะ
น้องๆ รู้ไหมครับมะเขือเทศมีรสเปรี้ยวช่วยดับกระหายทำให้เจริญอาหารบำรุงและกระตุ้นกระเพาะอาหารลำไส้ไตให้ทำงานได้ดีช่วยขับพิษและสิ่งคั่งค้างในร่างกายแต่ถ้าน้องๆไม่ชอบรับประทานผักอาจเป็นอย่างหนูนิดก็ได้นะครับ
บอกเลยว่าหนูนิดไม่กินผัก ไม่สนไม่ให้ใครมาบังคับ ก็ตั้งใจเรียน เหมือนเพื่อนทุกคน แต่บ่อยๆหนูนิดต้องนอนป่วย ทุกคน ที่กินผัก หน้าตาดูสดใสแถมตัวโต หนู นิด ร้องไห้โฮเมื่อท้องมันผูกหนูนิดไม่กินผัก
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ เพื่อลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก Nutroplex Oligo Plus เพียงคุณร่วมตอบคำถามว่า ผักที่ช่วยดับกระหายและขับสารพิษในร่างกายคือผักชนิดใด ร่วมสนุกง่ายๆ โดยการส่งคำตอบมาทาง SMS ที่เบอร์ 4123702 ประกาศผลผู้โชคดีสัปดาห์หน้า ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Nutroplex Oligo Plus
ModernMom
และเมื่อเดินทางมาถึงงานแล้ว สิ่งแรกเลยคุณพ่อคุณแม่จะต้องมาที่นี่ค่ะ จุดลงทะเบียน เพื่อที่จะได้รับส่วนลดและก็สิทธิพิเศษต่างๆ ที่มีให้ในงานนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะได้ผังบริเวณงานทั้งหมด เพื่อที่เราจะได้ศึกษานะคะว่าของที่เราอยากจะได้นั้น อยู่โซนไหนบริเวณไหนบูธไหนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา และถ้าเกิดมากับลูกเล็กนะคะ ก็ควรที่จะสำรวจบริเวณที่มอบความสะดวกสบายให้กับคุณแม่อย่างเช่น ห้องให้นมบุตรนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกและก็ประหยัดเวลาในการช้อปปิ้งค่ะ คุณแม่อย่าเพิ่งตื่นตาตื่นใจกับสินค้าที่นำมาลดราคาในงานนะคะซินนี่ขอแนะนำนะคะ ให้เดินทั่วรอบสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูแล้วก็เปรียบเทียบแล้วค่อยเลือกสินค้าที่มีคุณภาพที่เข้ากับราคาแล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ เช่นสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และกำลังมองหาชุดคลุมท้องซินนี่มีวิธีเลือกง่าย ๆนะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังท้องอ่อนๆค่ะ แนะนำให้เลือกชุดที่ไม่รัดหน้าท้องจนเกินไป และก็ควรหลีกเลี่ยงชุดที่ทำให้เดินลำบากนะคะ เพราะอาจจะเป็นเหตุทำให้คุณแม่หกล้มได้ค่ะสำหรับคุณแม่ที่อยู่ในช่วงท้องระยะกลางนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆ แล้วก็เข้ากับสไตล์เรามากที่สุด ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นที่พยุงหน้าท้องได้สำหรับคุณแม่ที่อยู่ในช่วงใกล้คลอดแล้ว ชุดคลุมท้องที่เหมาะที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นชุดคลุมท้องสไตล์บอลลูนหรือว่าแสกยาวแบบนี้นะคะ
ช่วง I am Mom สนับสนุนโดยซิลเดิม ครีมลดรอยแตกลาย คุณสาวๆ เคยสังเกตและเคยสงสัยไหมคะว่าทำไม ครีมบำรุงตัวเดียวกันกับของเพื่อน ถึงใช้ไม่ได้ผลกับเรา ทั้งๆที่เป็นครีมแบบเดียวกันแท้ๆ วันนี้เรามีวิธีการทาครีมบำรุงผิวที่ได้ผลมาฝากกันค่ะ บางคนอาจเข้าใจว่าการใช้ครีมบำรุงยิ่งมากยิ่งดี เพราะจะทำให้ได้ผลเร็วยิ่งขึ้น แต่จริงๆ แล้วครีมที่มากเกินไปไม่ได้ให้ผลดีกับผิวเราเลยนะคะ เพราะครีมสามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ปริมาณที่จำกัด และบริเวณเรียวแขนนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องทาครีมให้ถูกวิธี ให้บีบครีมออกมาประมาณเหรียญบาทลงบนฝ่ามือ แล้วใช้มือถูไปมาเพื่อให้เกิดความอุ่นสักครู่ แล้วจึงค่อยๆ ทาบริเวณผิวค่ะ ลูบไล้ไปที่ท้องแขน ขึ้นลงไปมา จนเนื้อครีมซึมซาบเข้าสู่ผิว และบริเวณหลังและหน้าท้องนั้นก็ควรมีการทาครีม เพื่อให้ผิวพรรณดูสวยสม่ำเสมอทั่วตัว เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ร่วมแชร์เคล็ดลับการมีผิวสวยของคุณ ด้วยการส่ง SMS มาที่ 4123302 2 ท่านแรกรับผลิตภัณฑ์ซิลเดิมไปเลยค่ะ
ช่วง Q&A สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพอน สวัสดีค่ะ พบกับจุ้มจิ้มในช่วง Q&A ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวหลากหลายปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของเจ้าตัวเล็กกันค่ะ เจ้าตัวเล็กเนี่ยเวลาเขาไปเจอแดดเนี่ยผิวเขาก็ จะแสบแล้วก็เกิดอาการไหม้ได้ง่ายเลยค่ะเพราะว่าผิวเขาน่ะบอบบางมากเลยงั้นเดี๋ยวเรานะคะไปถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับจริงๆครับ
ค่ะคุณหมอคะผิวของเจ้าตัวเล็กเนี่ยมีความบอบบางแค่ไหนคะแล้วเวลาเขาโดนแดดเนี่ยเขาจะทนได้แค่ไหนคะคุณหมอ
โอ้ผิวของเด็กเล็กเนี่ยบอบบางอยู่แล้ว เวลาที่โดนแดดมากๆเนี่ยนะฮะจะมีภาวะของการที่มันไหม้เบาๆระดับนิดที่1 ก็จะรู้สึกว่ามีรอยแดงเกิดขึ้นนะครับแดงๆเฉยๆถ้าระดับ2เนี่ยจะเกิดภาวะที่มันเป็นตุ่มน้ำก็จะไหม้ระดับลึกลงไปการป้องกันก็คงจะต้องบอกว่าต้องระมัดระวังถ้าเราไปตรงไหนที่รู้ว่าตรงนั้นมีแดดควรต้องวางน้องในที่ที่ปลอดภัยนะครับหรือว่าห่อหุ้มเด็กให้ดีนะครับถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในกรณีของการไหม้ระดับที่1
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ เป็นแดงๆ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ควรต้องรีบพาน้องออกจากที่ที่มีแสงแดดนั้นโดยเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำหรือว่าใช้อะไรที่อุณหภูมิทั่วๆไปนะครับ
น้ำเปล่าใช่ไหมคะอ๋อ
ลดความร้อนใช่ครับ พอ ทาลดความร้อนที่ผิวแล้วเนี่ยอาจจะทาโลชั่นทับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วรอดูอาการประมาณสักวันหรือ2วันนะครับถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนเป็นระดับที่2คือมีอาการแสบร้อนมากแล้วก็เกิดการลอกของผิวชั้นบนควรพาไปหาแพทย์ครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เอาน้องๆไปตากแดดหรือโดนแดดเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือให้ความชุ่มชื้นนะคะควรจะเลือกผลิตภัณฑ์หรือโลชั่นที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวของเจ้าตัวเล็กนะคะโดยที่ไม่ระคายเคืองเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติยังไงก็ลองปรับไปใช้แล้วเป็นการป้องกันเด็กๆให้ผิวของเจ้าตัวเล็กเนี่ยสดชื่นชุ่มชื่นแล้วก็ไม่ระคายเคืองแสบร้อนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณหมอ
ครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะจุ๊บจิ้มคงต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าในช่วง Q&A นะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เดอร์มาพอต
งานนี้นะคะมีบริการและก็กิจกรรมเก๋ๆสำหรับคุณแม่และลูกมากมายนะคะ อย่างเช่นการสแกนลายนิ้วมือเพื่อค้นหาศักยภาพของลูกน้อย แล้วก็กิจกรรมต่างๆสำหรับให้คุณแม่กลับมา fit and firm หลังจากที่คลอดน้องแล้วนะคะ
ก็เป็นคุณแม่มือใหม่ท้องแรกค่ะ ตอนนี้ท้อง 8 เดือนแล้ว ก็มางานวันนี้เพื่อจะมาซื้อของเตรียมไว้ให้ลูกๆอะค่ะ ก็อยากให้สู้ๆนะคะ ก็ให้เดี๋ยวก็ได้เจอหน้าลูกที่น่ารักแล้ว ให้คุณแม่ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับดีครับผม
วันนี้ วันนี้มาทำอะไรคะที่งาน Modern Fair
อ๋อวันนี้ก็มาดูซื้อของเตรียมไว้ให้ลูกอะครับผม
ค่ะแล้วนี่กำลังดูอะไรอยู่คะ
อ่า ตอนนี้กำลังดูแผ่นอัลตราซาวด์ลูกอยู่ครับ
อ๋ออัลตราซาวด์แล้วกี่เดือนแล้วคะ
ซาวด์สี่มิติ ตอนนี้ก็6 เดือนได้แล้วครับผม
ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าน้องผู้หญิงผู้ชาย
ทราบแล้วครับเป็นลูกสาวครับดีใจมากๆครับคุณแม่เขาก็
คะ
ทั้งหนักทั้งเหนื่อยในการเลี้ยงอุ้มลูกของเราอยู่นะครับผม คิดว่าเราก็ควรจะใส่ใจเขาให้มากขึ้นให้กำลังใจเขาพูดคุยกับเขาทุกวันพูดคุยกับลูกแล้วก็นวดภรรยาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้เขารู้สึกสบายตัวมากที่สุด ครับผมก็เป็นวิธีที่คุณพ่อจะช่วยดูแล ภรรยาได้ดีที่สุดในเวลาที่เขาอุ้มท้องให้ลูกเรานะครับผม
ตอนนี้น้องเพิ่งครบ 8 เดือนเมื่อวานค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาดูของเล่นตามพัฒนาการเขาอะค่ะ เพราะว่าแต่ละช่วงวัยเขาก็ต้องการของเล่นที่แตกต่างกันไป วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเดินงานเดียว คือได้แต่ละช่วงวัยคุ้มเลยค่ะ
และที่เด็ดไปกว่านั้นค่ะ มี Celebrity Zone ด้วยได้เชิญเอาคุณแม่ดารา และก็ดาราคนอื่นๆมาออกบูธที่งานนี้ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชนิดจะพาไปพูดคุยกับดาราที่มาออกบูธในงาน Modern Mom Fair 2013 ค่ะ
ช่วง Bonnie Kids สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา
好朋友，我们新歌里，不老不老跟我走，剪刀石头布。
การเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดีฉลาดรอบด้าน แข็งแรงและมีความสุขน่ะเหรอคะ ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากมายหรอกค่ะ แค่พยายามเข้าใจถึงพัฒนาการของเขาในแต่ละช่วงอายุ เลี้ยงดูให้เหมาะสมตามวัย ก็สามารถทำให้เด็กน้อยเติบโตอย่างมีคุณภาพพร้อมได้เหมือนกันค่ะ
อยากจะฝากบอกคุณแม่ๆทุกท่านนะคะว่าการที่อยากให้ลูกเรียนเก่งก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ไม่ควรจะติวเข้มจนเด็กเครียดนะคะ ต้องมีกิจกรรมให้น้องได้รีแลกซ์บ้าง อย่างคุณแม่เองเนี่ยเวลาใกล้สอบจะหาแบบฝึกหัด แล้วก็ตัวอย่างข้อสอบมาให้น้องได้ทำแล้วก็จะแอบติดไว้เต็มบ้านเลยค่ะ ตามทางเดิน หัวเตียง ตู้รองเท้า หรือแม้กระทั่งตู้เย็นก็ติดค่ะ ให้น้องเดินผ่านแล้วก็จะได้ผ่านตาเป็นการทบทวนไปในตัวแบบไม่เครียดนะคะ ถ้าคุณแม่ที่ชมอยู่จะใช้วิธีนี้คุณแม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ส่วนผลการเรียนของน้องเป็นที่น่าภาคภูมิใจของคุณแม่มากค่ะ น้องได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ถึงจะได้ที่ 4 ของห้อง แต่ก็เป็นที่ 1 ในใจของคุณแม่เสมอค่ะ สิ่งที่คุณแม่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือการที่น้องเนี่ยได้รับเลือกเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนเปรมประชาวัฒนาค่ะ เพราะนั่นแสดงว่าน้องเป็นเด็กดี เด็กเรียนเก่งบางคนก็อาจจะไม่ใช่เด็กดีนะคะ แต่นี่ลูกของคุณแม่มีครบเลย นอกจากคุณแม่จะเติมอาหารสมองให้น้องด้วยหนังสือแบบฝึกหัด แล้วก็เกมเสริมทักษะต่างๆ ด้านโภชนาการอาหารคุณแม่ก็ให้ความสำคัญนะคะ โดยเลือกส่วนผสมน้ำมันปลาค่ะ ที่ช่วยบำรุงเรื่องระบบประสาทและสมองของน้อง เตรียมความพร้อมในการเรียนรู้ทุกๆวันของน้องค่ะ
สนับสนุนทุกการเรียนรู้โดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา
ช่วง Baby Healthy สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทีโพเบบี้
การเลือกอาหารให้กับลูกรักนั้นเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรให้ความสำคัญค่ะ เพราะว่าลูกของเราอยู่ในช่วงวัยที่กำลังเจริญเติบโตค่ะ เมื่อถึงวัยที่เขาจะต้องได้รับอาหารเสริม คนเป็นแม่ก็คงจะต้องเข้าครัวและก็พิถีพิถันกับการทำอาหารให้กับเจ้าตัวเล็กค่ะ เรื่องที่ต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของความสะอาด เพราะภูมิต้านทานของลูกนั้นยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ค่ะ เรื่องของภาชนะสำหรับใส่อาหารให้ลูก คุณแม่ก็ต้องแน่ใจว่าสะอาด ไม่มีคราบสกปรกติดอยู่ ตามขอบของจานหรือชาม เพราะสิ่งสกปรกเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุของอาการป่วยต่างๆของลูกได้ค่ะ รู้แบบนี้แล้วคุณแม่ควรที่จะล้างทำความสะอาดของใช้และภาชนะใส่อาหารของลูก ด้วยผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็ก ล้างคราบอาหารออกให้หมด แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าตาม จนแน่ใจว่าไม่มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ค่ะ การใส่ใจลูกน้อยในเรื่องของโภชนาการนอกจากจะเป็นการเสริมพัฒนาการที่ดีแล้วนั้น ยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับลูกน้อยก้าวสู่โลกกว้างและก็เรียนรู้โลกกว้างได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ G-Pro Baby
คุณนาตาลีอยู่ไหมคะ คุณว้ายสวัสดีค่ะ ลงมาก่อนค่ะ ลงมาก่อนค่ะ วันนี้ขายอะไรคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเบเกอรี่คุณแม่ค่ะเพราะคุณแม่จะทำเบเกอรี่อยู่แล้ว
อ๋อ มอลลี่เบเกอรี่นะคะน่าทานมากเลยอุ้ยมากระรอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าววันนี้มาขายอะไรคะ
ก็มีอาหารเหนือนะคะ ก็จะมีข้าวซอยน่องไก่ขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็วันนี้พิเศษมีขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มาขายอะไรคะ
ขายเกี๊ยวซ่า ชื่อแบรนด์ว่าเกี๊ยวซ่าตาเตอร์ค่ะ
นี่
เป็นไงคะเกี๊ยวซ่าตาเตอร์
อร่อยมากค่ะวันนี้มาออกบูธเหมือนกันนะคะเกตนาราธรสวัสดีค่ะ My Little Rhino นะคะ ต้องบอกว่าชอบมากเลย เพราะว่าเสื้อผ้าแบบเด็กแนวแบบเก๋ๆมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คือในเว็บจะราคาหนึ่งแต่พอมาออกงานนี้เราก็เซลล์ให้ถูกลง
เลล่าจ๋าเดี๋ยวมันมีซื้อให้เปล่า <laughs> คุณแม่ วันนี้มาอะไรคะบูธ
ชื่อนิปตี้อะมิโนก็เป็นคอลลาเจนผสมกรดอะมิโนก็คือขาวสวยใสมีไฟเบอร์ทำให้หุ่นดีนี่แหละประมาณอย่างเงี้ย
อยู่หมดทุกอย่าง
คือเป็นคุณแม่เราก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่โซนะคะโอ้โหขายดีมากเลยนะคะ จะบอกว่าเดินผ่านนี่แบบ
ลูกค้าเต็มไปหมด
จะเข้ามาคุยตั้งหลายครั้งแล้วแบบแหมเข้าจังหวะไม่ได้เลย
ค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ก็ตั้งแต่เช้ามาแล้วน้องๆบอกว่าอุ้ยลูกค้าเข้าแน่นเต็มร้านเลยค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ได้มาออกบูธร่วมกับรักลูกกันนะคะ Modern Mom นะคะแล้วก็ทำให้มีลูกค้าเยอะแยะแบบนี้
นี่แต่ว่าลูกค้าเยอะแยะแบบนี้ เพราะว่ามีคนช่วยที่ดีมากๆมานี่มานี่มานี่โอ้ ขายเก่งมากเลยเมื่อกี้ซินี่มาจับดูแบบนี่ตรงนี้ก็แบบนี้ราคาดีนะคะที่ถ้าทำไปตรงนี้ก็จะแบบว่าแพงกว่า เก่งมากค่ะ ช่วยคุณแม่ขายของสวัสดีค่ะคนดีน่ารักที่สุดเลยนะคะ ก็มาถึงอีกหนึ่งบูธนะคะ ในงานวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพลอยนะคะ วันนี้มาขายอะไรบ้างคะ
ก็เป็น เสื้อให้นมนะคะ เป็น เสื้อที่สำหรับคุณแม่ที่ให้นมแม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ชื่อแบรนด์ชื่อ My Happy Job อะค่ะ มันมาจาก insight ว่า การที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จริงๆถ้าคุณซินดี้ก็เลี้ยงนมแม่เหมือนกันจะทราบว่ามันต้องใช้ความอดทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรากำลังรู้สึกอยากจะเลิกให้นมหรือรู้สึกเหนื่อยอะก็ให้บอกตัวเองว่ามันเป็นงานที่มีความสุขที่สุดแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
เงินทองอะไรก็ซื้อไม่ได้ก็เลยเอาอันเนี้ยเป็นชื่อแบรนด์
โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งสาวสวยนะคะที่มาออกบูธเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องหมิงชลิสานั่นเองค่ะวันนี้มาขายอะไรคะ
ค่ะ โอ้วันนี้มีหลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยของหมิงเนี่ยออกมาเป็นครีมรักแร้ขาวนะคะ
อืม ค่ะอ๋อ
Beauty White by ชลิสา
ค่ะ
นะคะ พอทีนี้เนี่ยพอขายไปเนี่ย ลูกค้าก็มาถามว่าทำไมไม่ทำครีมหน้า
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้คลอดออกมาแล้วก็มาที่งาน Modern Mom Fair ที่แรก
นั่น
เปิดตัวที่แรกเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ขายได้ลูกค้าคนแรกดีใจมากดีใจมากกว่าได้ละครได้กว่าโฆษณา
เย้ <laughs> ที่มาสวัสดีค่ะน้องมิกกี้ค่ะวันนี้มาขายอะไรคะ
วันนี้มาเอาเสื้อผ้าของที่โรงงานมาขายให้เลย
โอ้โหบอกได้เลยว่ามางานนี้ครบเลยทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกแล้วก็คุณพ่อได้ด้วย <laughs> พี่บาลานจ้าแหมได้ของแล้วล่ะและเซเลบคนสุดท้ายที่มาออกบูธในงานนี้ก็คือซินดี้เองค่ะ มากับแบรนด์ Mama Secret นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสำหรับคุณแม่ในช่วงเวลาพิเศษของคุณนั่นเองนะคะ
ช่วง Play and Learn สนับสนุนโดย Staedtler
สวัสดีครับพี่ซินดี้แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ยับขาเฟียมีเรื่องอะไรค่ะ
ขา เรื่องอะไรล่ะคะ
ก็คือกระเป๋าเฟียเหมือนกระเป๋าเพื่อนมากเลยค่ะเฟียไม่รู้เลยค่ะว่ากระเป๋าเฟียคืออันไหนเฟียก็เลยจะมาดูกัน
อ่า อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ออฟประดิษฐ์พวงกุญแจ
ดีค่ะ
เก๋ๆไม่เหมือนใครเอาไปห้อยกระเป๋าไว้เนี่ยรับรองเลยว่าใบนี้ของเฟรย่าเพื่อนไม่มายุ่งแน่นอนดีไหม
ดีสิคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนมีอะไรบ้างครับเฟย่าที่อยู่ตรงหน้านี่เลยคือ ร่างรูปยีราฟลงไปก่อนนะครับ มี music ประกอบให้ด้วย ตะเนว จากนั้นเราก็ลงมือระบายสีกันสักหน่อย เฟย่าครับรู้ไหมครับว่าการที่เราได้วาดภาพระบายสีนะครับคือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้กับน้องๆด้วยนะครับอย่างเฟรย่าอย่างพี่ออฟเนี่ยก็ได้มีเกิดจินตนาการในการวาดรูประบายสีเอ๊ะวันนี้ฉันจะทำตัวนี้เอ๊ะฉันจะทำตัวนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับเราระบายสีเสร็จแล้วเราก็ตัดเลยครับเฟย่าลุยเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้2ส่วนแบบนี้นะครับเป็นยีราฟคราวนี้เนี่ยเป็นพวงกุญแจของเฟย่าได้อย่างไรต้องใส่รูปเฟย่าเข้าไปนี่นะครับแค่นี้เนี่ยเป็นยีราฟที่เป็นหน้าของเฟย่าแล้วแตนแตนแตนแค่นี้นะครับเราก็จะได้พวงกุญแจนะครับไปห้อยกระเป๋าของเฟย่าแต่วันนี้หมดเวลาอีกแล้วใครรออยู่ใครรออยู่
และ พี่ซินดี้ค่ะพี่ซินดี้
พี่ซินดี้รออยู่นะครับเดี๋ยวเรา
งั้นไปพบกับพี่ซินดี้ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะตอนนี้นะคะซินดี้ก็อยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี วันนี้ค่ะซินดี้มาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการประกวดหนูน้อยสุขภาพดี เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ
ภายในงานมี Activity Zone ให้น้องๆ ได้สนุกสนานกับกิจกรรมเสริมพัฒนาการ และน้องๆ ยังได้รับการตรวจสุขภาพจากคุณหมอใน Healthy Zone และคุณพ่อคุณแม่ยังได้แลกเปลี่ยนเทคนิคการดูแลเจ้าตัวเล็กอีกด้วยล่ะค่ะ และน้องๆ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศหนูน้อยสุขภาพดี ประจำปีนี้จะเป็นใคร จะน่ารักสุขภาพดีขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆ กันค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับตำแหน่งทั้ง 3 คนเลยนะคะ ยังไงซินดี้ขอเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่ผู้มีจิตศรัทธา หรือว่าใครก็ได้ที่สนใจ ร่วมทำบุญนะคะ สมทบทุนสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็ก ใครสนใจสามารถติดต่อได้โดยตรงที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ได้เต็มอิ่มจุใจกับภาพบรรยากาศของงาน ModernMom Fair 2013 กันแล้วนะคะ งานแฟร์ยิ่งใหญ่สำหรับคุณแม่และลูกค่ะ สุดท้ายนี้ซินดี้ก็ต้องขออวยพรให้ครอบครัว Modern Mom ทุกคนมีความสุขมากๆกับการเลี้ยงลูกนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ModernMom TV นะคะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกับทางรายการได้ วันนี้ซินดี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ